สวัสดีค่ะ
พี่น้องค่ะมื้อนี้ช่อง
สวัสดีทีเดียวเฝ้ากัน
ยายมาเด้อเนาะค่ะเนาะเฮามากินข้าวเช้านำกันเนาะจ้าเนาะพี่น้องนะ
อย่าเฝ้าจับหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีจ้า
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พี่น้องเอ้ยกับข้าวกะอีสานบ้านเฮาคือกันนะจ้าเด้อมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันนะจ้าเด้อมาแซ่บมานัวนำกันนะจ้าพี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้ก็ผัดผักบุ้งเนาะพี่น้องเอ้ยผัดผักบุ้งไปอันเก็บน้ำทองไห้ทองหน้าเฮานี่ล่ะพี่น้องน้ำไห้น้ำหน้าพี่น้อง
มัน มันจม
อืม หม้องใดผักบุ้งเพิ่นหลายเพิ่นหยังก็ขอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพอได้มาผัดกินนะพี่น้องเอาบ้านๆเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็อ่าทอดไข่กับต้มไข่คือเก่าแหละพี่น้องเนาะ <laughs> ทอดอันนี้ก็ต้ม
มัน จม มัน
ต้มมันจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะมากินข้าวนำกัน
นี่จ้ะมัน
อืม ทางนั้นเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมคอมเมนต์มาให้กันนะจ๊ะพี่น้องเด้อ อัน คอมเมนต์มาให้คุณยายมาเด้อนะจ๊ะเนาะให้คุณยายเฮานี่ล่ะคุณแม่เฮานี่ล่ะคอมเมนต์มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดติดตามนะให้เด้อนะจ๊ะเด้อเป็น ขอบคุณหลายๆจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะช่องนี้ก็เป็นช่องให้กำลังใจผู้เฒ่า อืมให้กำลังใจผู้เฒ่าเบิ่งมื้อละร้อยมื้อละสิบมื้อละพันมื้อละหมื่นมื้อละแสนนะพี่น้องเด้อให้ได้ล้านวิวนะเด้อพี่น้องเด้อให้ได้ล้านนำเพิ่นนะเด้อสาธุอืม
ขอให้ได้ล้านเด้
ให้ได้มื้อละล้านนะเพิ่นสาธุให้ประสบผลสำเร็จเด้อเฮ็ดหยังก็ได้
อ อืม
ให้พรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังก็ขอให้เพิ่นประสบผลสำเร็จให้ร่ำให้รวยไปทางหน้าเนาะทางนี้ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จคือกันเนาะพี่น้องเนาะขอให้พลังงานดีๆสิ่งดีๆจงไปเกิดกับพี่กับ
ให้ร่ำให้รวย
ไม่
น้องเด้อให้มีความสุขความเจริญทุกคนเด้อต่างคนก็ต่างประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ ไม่
สาธุ อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดคอมเมนต์มาหาคุณยายเพิ่นเด้อเด้อจ้าเด้ออืม
กดติดตามให้เด้อล่ะเด้อ
กดติดตามนี่เนี่
อืมอืม
กดติดตามให้แน่แน่
ย
อืม
เด้อให้แม่
กด
อืม
แน่เด้อลูกหล่า
ติดตามนี่เนี่ยเนี่ย
มันก็ขึ้นฮอดพี่น้องค่ะบ่ได้เฮ็ดมื้อใด
กดติดตาม
เฮ็ดให้อืมได้แม่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะอืมเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นก็เว้าบ่นั่นดอกพี่น้องเนาะผู้เฒ่าเนาะเฮาก็เว้าไปกินไปเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ได้เบ็ดอยู่
เป็นช่องที่เว้านัวหัวม่วนเทิงเว้าเทิงกินเด้พี่น้องบ่ได้ว่าแต่กินแต่กินนะเฮาเว้ากันเป็นเองเป็นอีสานบ้านเฮาแหมพี่น้องคือช่องเฮานี่ถ่ายทอดความเป็นอีสานบ้านเฮาแหมพี่น้อง
โอ้ย
กินง่ายๆกินเรียบง่ายจั่งซี้นะพี่น้อง
ได้ แม่น่ได้ ได้เบ็ดเดียว
แซ่บบ่แม่ เนาะเอฟ
แซ่บ
ซี เนาะเบิ่งเบิ่งเพิ่นเขาปิดปากเพิ่นน่ะเพิ่นก็บ่เห็นเด้
แซ่บลูกหล่า แซ่บจ้ะลูกหล่า
อืม
เอาเด้อทุกคนนะลูกมา
ได้ได้เบ็ดเดียว
อืม
มากินนำแม่
ทั้งไก่ทั้งไก่บอกขึ้นฮอดเพิ่นแหน่บอกขึ้นฮอดลูกหลาย
คิดฮอดคิดถึงคันบ่ได้เฮ็ดมื้อใดก็คิดฮอด
อืม
อยากให้ลูกเต้าเบิ่งแม่แหน่เด้อลูกเด้
ว้าวน่าได้เบ็ด
อืมอืม
อ
เดียวนี่
อืมเบิ่งกัน
กดไลก์กดหยังให้แม่แหน่
มื้อละล้านวิวกันมื้อละล้านอืม
อืม ให้ได้หลายๆเด้อลูกหล่าให้แม่ได้ที่ตนแม่เด้อลูกเด้อ
อืม
กดไลก์ให้แม่หลายๆเด้อ
พวกแขนพวกแขน
เป็นพันเป็นหมื่นเด้อลูกเด้อ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเป็นขอความเห็นใจพี่น้อง
ขอความเห็นใจนำลูกอืม
เป็นตาที่ตนศาสตร์เพิ่นเนาะ จักว่าเป็นจั่งใดดอกเพิ่นว่าพาหลันเพิ่นเห็นเพิ่นล้านวิวเพิ่นก็อยากได้นำเขา นี่ก็ยังอะแม่
แม่กูคิดจะไม่
ก็จักล้านเพิ่นน่ะโอ้มาขอเพิ่นหลายแต่มันเออขอโลดเพิ่นน่ะกูบ่บ่ฮู้ดอกมันแปลว่าหยังแล้วกูอยากได้เห็นเพิ่น โอ้ตามประสาเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮา หล่ะแซ่บบ่ลงหล่าว่า
ลูกกดไลค์กดให้แม่ก็ได้
มันมีมัน
อืม
หลายๆเด้อลูกเด้อได้เป็นพันเป็นหมื่นพู้นล่ะลูก อืม
เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นไปหาเงินอยู่ต่างประเทศก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะให้เพิ่นหาเพิ่นมี
อืมให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย อืม ต่างประเทศในประเทศ ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยทุกคนเด้อลูก
อืม
มันไม่ได้
หลากดไลค์ให้แม่
มันได้ขี่รถหรูอยู่บ้านงามเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยรวยแล้วก็อย่าลืมทางนี้นะเด้อ
<laughs>
อืมให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนะพี่น้องเนาะ
มันทำไม่ได้
เออเป็นครอบครัวเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นคนกันเองพี่น้องเนาะบ่ถือโตบ่หยังดอกธรรมดาธรรมศาสตร์บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
ไงมันดมว่าได้มี
อืมมันต้มให้กินโลดลูกกินโลด
แม่น้ำต้มมี
อืมจ้ากินโลดลูกหลานกินโลด
อืมๆๆกินโลดกินโลด
มัน
นะบอก เอฟ ซี เพิ่นอยู่ดีมีแรงแล้วลูก เอฟ ซี อะขึ้นฮอดเด้อว่าเพิ่นขึ้นฮอด เอฟ ซี เพิ่นน่ะลูก
บอกเพิ่นแม่ลูกขึ้นฮอดจ้าว่าซั่น
หดตา
แล้วเบิ่งกล้องขึ้นฮอดจ้า
บ๊ายบายเพิ่นแหน่บ๊ายบายเพิ่นแหน่
มัมบ๊ายบา
บายบายเนาะ
ย
<laughs>
ขึ้นฮอดหน้าโน่เด้อ
หดน้ำโดนเนี่ยบ๊ายบาย
เออเด็กน้อยนะพี่น้องหัวตาหัดบ่ ต้องจูบพี่น้องมันต้องจูบให้ เอฟ ซี เพิ่นน่ะดูเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บงามๆให้เพิ่นลองดูดู
จุ๊บน่า
เอ อมีความสุขหลายๆเพิ่นเนาะ กินแบบก็บอกไปนะพี่น้องเนาะ
ไปหาปลาบ่เป็นคือเพิ่นเนาะ กินจั่งซี้ล่ะ
อืม
เพิ่นหาเพิ่นก็ได้กินมีแต่ซื้อ
มักปลาก่อนเพิ่นน่ะ
ปลาซิว
<coughs> มากินปลาหยังก่อนหาเทียถามแทนเพิ่น
ปลาซิว ปลาขาว
แม่นบ่อืม
มัน
ปลาซิวปลาขาวอืม
นั่นล่ะแม่มักนั่นน่ะ เออ ปลาเข็งไปซั้นล่ะอยาก
อืม กินหยังแซ่บเนี่ยกินหยังแซ่บตำบักหุ่งอิหยังก็กินหยังอีก
อืมตำบักหุ่ง
หรือกินหยัง อืม
แนวแม่มักนั่นซุปหน่อไม้ส้ม ส้มปลาจ่อมนั่นล่ะ <laughs> ส้มปลาขาวตัวใหญ่ใหญ่ตั่ว
<coughs> อืมอืม แม่เฮ็ดส้มปลาจ่อมเป็นบ่
เป็น
เจ้เอาคุณแม่เพิ่นเป็นเชฟเก่าอยู่แต่เพิ่นเฮ็ดส้มปลาส้มปลาหยังก่อนแม่
แซ่บส้มปลาจ่อม
ส้มปลาจ่อมเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บพี่น้องข้าวคั่วหอมๆได้ไหม
ข้าวคั่ว
อืม
ซอยบักเขือคืนซอยตะไคร้ลง บักพริกหน่วยถิ้มลง
เฮ็ดบ่เป็นดอกมีแต่คุณแม่เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่น
แจ่วเราก็หมักเนาะหมักใส่เกลือ
อืม
ใส่ข้าวใส่กระเทียม หมักไว้จักสามมื้อ
อืม
เราก็เอาน้ำสุกเทลงแล้วก็ปรุงด้วยอ่า
อืม
ปรุงด้วยอันข้าวคั่วลูกละ
อืม
ผงชูรสบ่ใส่ดอกมันสิเบี้ย
อืม
อืม
ประเทศเป็นเป็นเลยพี่น้อง
บ่เสียเด้ลูกหลานแม่เฮ็ดขาวจุนพูนอยู่
ยายอืม เคยกินแล้วเราเฮ็ดเราเฮ็ดแล้วแซ่บอยู่พี่น้องว่าแต่ได้ปลามาก็บ่เน่าบ่เสียง่ายดอกพี่น้องเนาะเป็นถนอมอาหารนี่เนาะอาหารบ้านๆเฮาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันมันมีเนาะเดี๋ยวเฮาสิมากินโซ่เนาะแม่เนาะ
อืมแซ่บจังหยัง มื้อหนึ่งอั่นมื้อหนึ่งว่าแม่นเขาตีได้ปลาซิวหลายๆพะนะ
กินอืม อืม
แม่ใหญ่ตีได้ปลาซิวหลายสิไปซื้อมาให้สมปลาจ้อมอยู่หั่นแม่นะ
อืม แม่นอยู่สิมาจ้ำสู่พี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องสู่กินเนาะพี่น้องเนาะให้คุณยายให้จ้
เออนั่นล่ะ
มันยัง
ำอื้อก้อยเอาบักพริกหน่วยพี่น้องแซ่บ
มันยัง
เฮ็ดให้ลูกกินเด้อลูกหล่ะ
อืม
<laughs>
คิดฮอดเด้อบอกเพิ่นคิดฮอดเด้อเด้ออยู่อยู่จั่งซี้ล่ะแม่นผู้เฒ่าอะ
คิดฮอดแหน่เด้อลูกเด้อ กดไลค์แม่หลายๆแหน่เด้อลูกเด้อ
มันจะจักล้านเนาะ
อืม
มันจะร้อยละพันมันละหมื่นละแสนละล้านให้มันได้จักล้านแหน่เด้อสาธุ
สาธุ
สาธุอีหล่าโอเคไปลูกแซ่บบ่โอเคบ่
บ่ได้
ตำแจ่วก็บ่ได้ตำมื้อแลงสิตำไว้
อืมตำแก้วปลาแดกก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็
แม่ก็ตำแจ่วบองแซ่บเด้อลูกหลาน
อืม อืมอืม
แม่บ่ได้ซื้อปลาแดกนั่นดอกแม่ซื้อปลาแดกพู้นล่ะเคียนอุบลรัฐพู้นล่ะ
ปลาแดกเสี้ยงบัวนั่น
อือเชียงบัวแหน่ปลาค่อสมานแหน่
ปลากี้เลิศ ปลากี้เด้อ อืม
อือโฆษณาให้เพิ่นพร้อมเด้อลูกหลาน
ปลาแดกเสี้ยงบัวเด้อจ้ะแซ่บแซ่บเด้อปลาแดกเสี้ยงบัวนี่อุดหนุนเพิ่นโลดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้หยังนำเพิ่นดอกแต่ว่าปลาแดกเสี้ยงบัวเพิ่นเอามาตำบักตำบักหุ่งตำแจ่วตำหยังจั่งซี้แหมพี่น้องมันแซ่บอุดหนุนเพิ่นโลดพี่น้องเพิ่นแซ่บเพิ่นได้
แซ่บแซ่บ อืม มาขายดูอยู่
อืมซื้อเพิ่นโลดเพิ่นก็มาใส่รถขายนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้หยังนำเพิ่นดอกอยากให้พี่น้องได้ซิมเนาะบางเจ้าเพิ่นก็แซ่บแซ่บเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะแซ่บบ่ลูกโอเคบ่ลูกโอเคขอบขอบคุณเพิ่นเนาะล่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะเนาะเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเพิ่นแน่แม่บ๊ายบายเพิ่นแน่จ้าขอบคุณนะ